สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย
น้องๆได้เวลาไปเก็บไข่แล้ว ไปกับพี่ไหมป้าป้าหนูไปด้วย ไปกัน
ซื่อสัตย์คือความซื่อตรง ไม่คนไม่โกง
สวัสดีครับยายหลอดครับ
สวัสดีค่ะ ครูวันนี้ที่โรงเรียนมีไข่ไหมคะ
มีครับผม เอากี่แผงครับ
เอาสี่แผง
เอาสี่แผงนะครับ
ค่ะ ส่งบ้านหลังเรียนด้วยนะคะ
โอเคครับ เป็นตอนเย็นนะครับยายหลอด เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้นักเรียนที่มาเก็บเอาไปส่งที่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะครูค่ะ
พี่นนท์วันนี้ไข่เยอะจังเลย เสียครับ วันนี้ไข่เยอะเลย
เมื่อเช้ายายหลอดจะมาสั่งไข่ไว้สี่แผงนะลูกนะ เดี๋ยวพอเราเก็บเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปส่งยายที่บ้านนะครับ ครับแล้วเก็บเก็บเงินมาด้วยนะ โอเคลูกไป นะ
ยายหลอดครับยายหลอดครับ
ว่าไงหนู
เอาไข่มาส่งครับ
ได้กี่แผงคะลูก
แผงครับ
กี่บาทครับ
แผงละหกสิบแผงสองร้อยสี่สิบครับ
เออเออเออเดี๋ยวยายไปเอาเงินมาให้ อ่ะ ลูกค่าไข่สองร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
โอ้ เงินหลอดให้เงินเกินมาตั้งเยอะเนี่ย นี่แบงค์พันไม่ใช่แบงค์ร้อย เราเอาเงินไปซื้อขนมกันดีไหม มันจะดีเหรอพี่ พี่จำคำที่ปู่เราสอนได้ไหม
กัปตันนี่ดูตัวอะไรเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะตัวอะไร เห็นเปล่า
ขโมยขนมไปทำไมพี่นมพี่ไม่ได้ขโมย
นนท์ไปแย่งไข่กัปตันทำไมอ่ะปู่แบ่งให้เท่าๆกันแล้วเราจะไม่ต้องเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองสิหลานทั้งสามจำไว้นะเราต้องมีความซื่อสัตย์ เขาจึงเรียกว่าเป็นคนดี มีคุณธรรม เข้าใจไหม
ครับครับ เราเอาเงินไปคืนยายหลอดกันเถอะ ฮะ ไปกัน ยายหลอดครับ
เอาว่าไงลูก
ยายหลอดให้เงินมาคืนครับ
ไหนดูสิ เอาให้แบงค์พันเหลือ
ใช่ครับ
เอาเอาเอาถือไว้ก่อนเดี๋ยวยายเอาแบงค์ร้อยให้ ขอบใจมากนะลูก
ครับ
เออ พวกเองเป็นเด็กซื่อสัตย์นี่หว่า เนี่ย เป็นเด็กซื่อสัตย์อย่างนี้แล้วก็เป็นคนดีอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะสามคนเลยนะ ความซื่อสัตย์นะมันเป็นสมบัติของคนดี ถ้าหนูเป็นเด็กซื่อสัตย์อ่ะหนูก็จะเป็นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
ครับ
อ่ะเอาเงินไปให้เขา ใจมากลูก
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท พระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด